อ่าท่านผู้ชม มาแล้วนี่แหละบันเบลนี่เด้อบันเบลเด้ออาหารเวียดนาม เนาะอาหารที่ว่าข้าพเจ้าอยากแนะนำให้แก่ท่านผู้ชม เนาะ นี่แหละอันนี้เป็นบันเบลอาหารเวียดนามอันนี้เป็น บันกวน บันกวนบันแบวแจวต่างกันเด้ หมายความว่าบันแบวเจ้าบ่แจวเจ้าบ่มีหมักถั่วดินเนาะ บันกวนแจวจะมีหมักถั่วดินเนาะ ต่างกัน เอาดาท่านผู้ชม ให้เบิ่งเท่านี้แหละนี่อันให้เบิ่งเท่านี้แหละเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่อ่าโชคดีโชคดี ร้านอาหารที่นี่ ร้านอาหารเพิ่นชื่อว่าร้านข้าวเปียกเด้อ ร้านข้าวเปียก เห็นบ่ ร้านข้าวเปียก นี่ร้าน ร้านข้าวเปียกอุดรเด้อท่านผู้ชมเด้อ ร้านข้าวเปียกอุดรมาอุดรแล้วมากินข้าวเปียกร้านนี้ถือว่าอาหารที่ ถือว่าสุดยอดนะถนน ถนนอย่างน้อถนน นี่ละเบิ่งเอาถนนก็ได้นะ ถนนสีสุขเนาะ ซอยหนึ่งเด้อ ถนนสีสุขซอยหนึ่ง นี่ ถนนสีสุขซอยหนึ่ง นี่ พุ่นเพิ่นขายตลอด หม้อบักใหญ่บักใหญ่ขายบึดบึดเดียวก็เบิดบึดเดียวก็หมดนี่บ่โอ้หม้อใหญ่ๆแซ่บแซ่บแซ่บอันนี้ข้าวเปียกเส้น อันนี้มันข้าวเปียกอันเม็ดเนาะ อร่อยอร่อยอร่อยมากอร่อยมาก แต่อันแซ่บๆนี่นะท่านผู้ชมแซ่บๆหมดอิหยังก็ได้นะขายดีขายดีตลอด เนาะ นี่คนนี้ขายอาหารแบบอยากเอาเมื่อซื้อกินอยู่บ้านเนาะ มีหมูยอหมูยอแทงขนมเทียนเวียดนามหมูยอทอดขนม ขนมแพ็คปาร์ตี้ กุนเชียงข้าวต้มยวนโอ้ข้าวต้มยวนก็มีเนาะ ข้าวเปียกเออ เนาะกุนเชียงอย่างมีเด้เส้นข้าวเปียกก็มีขายเด้อเอาไปเฮ็ดอยู่บ้านซื้อ เส้นมันน่ะนะเส้นแห้งๆมันแล้วก็มีขนมเปี๊ยะ เนาะมีอันนั้นนะ อันน่ะ กล้วยทอดเนาะ มีหมูหมูฝอย หมูฝอยหมูกรอบเนาะ โรตีมีครบหมดเนาะ เดห้านข้าวเปียกอุดรชื่อไว้ถนน สีสุขซอยหนึ่งเด้อท่านผู้ชมอ่า ให้เบิ่งเท่านี้ล่ะโชคดีโชคดีโชคดี